สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องบทประยุกต์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของลดราคานะคะกำไรขาดทุนหาร้อยละเปอร์เซ็นต์นะคะของน้องๆระดับชั้นป .5 ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าน้องๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ เรามาดูกันวันนี้ครูดาวจะพาน้องๆไปช้อปปิ้งค่ะ มานะคะครูดาวจะพาไปซื้ออะไรคะกระเป๋ากับหมวกนะคะเขาบอกว่าร้านค้าประกาศลดราคาสินค้าค่ะ กระเป๋าเนี่ยปกติราคา เก้าร้อย บาทนะคะ ติดป้ายเซลล์เอาไว้ค่ะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมวกปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ติดป้ายเซลล์ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะน้องๆคำถามค่ะ เขาบอกว่าหมวกลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดราคากี่บาทนะคะ เราก็มาดูที่หมวกนะคะ หมวก เก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณ สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะน้องๆ สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย อะไรสามารถตัดทอนกันได้ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ เอา เก้าสิบเก้า มาคูณ สี่ อ่ะ เก้าสิบเก้า คูณ สี่ เก้า สี่ สามสิบหก ใส่ หก ทด สาม เก้า สี่ สาม หก สาม หก และ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สามร้อยเก้าสิบหก บาทค่ะ สามร้อยเก้าสิบหก บาท นี่คือราคาที่ลดไปนะคะ ข้อสองค่ะ กระเป๋านะคะ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องจ่ายเงินกี่บาทนะคะ ลดราคา เราหาราคาที่ลดก่อน ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็คือ ยี่สิบ ส่วนร้อย คูณกับกระเป๋าคือ เก้าร้อย เท่ากับเท่าไหร่คะ ตัดอะไรตัดกันได้ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ นะคะ เก้า สอง ได้ สิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทก็คือการลดราคานะคะ จะต้องจ่ายเท่าไหร่ เราก็จะต้องเอาราคาเต็มก็คือ เก้าร้อย นะคะ มาลบกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เก้า ยืมเหลือ แปด ตรงนี้กลายเป็น สิบ สิบ ลบ แปด เหลือ สอง ค่ะ แปด ลบ หนึ่ง เหลือ เจ็ด คำตอบก็คือเหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ก็คือต้องจ่ายเงิน เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนั่นเอง ทีนี้อันนี้คือเป็นวิธีเต็มนะคะครูดาวจะสอนวิธีลัดด้วยนะคะ เขาบอกว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติเนี่ยเต็มคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ปกติเต็มคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราจะต้องจ่ายที่เหลือก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แปดสิบเป เปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบ ส่วนร้อย คูณด้วย กระเป๋าก็คือ เก้าร้อย น้องๆดูนะ บรรทัดเดียวจบเลยนะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ เก้า แปด ได้ เจ็ดสิบสอง โอเคไหมมองเห็นไหมเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เท่ากันเลยค่ะ เห็นไหมเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เท่ากันเลย โอเคนะ มาต่ออันถัดไปค่ะ อันถัดไปก็คือทุนค่ะ น้องๆที่อยากจะเป็นนักธุรกิจนะคะ หรือว่าทำมาหากินโดยการค้าขายนะคะ ก็คือเรียนเรื่องนี้เลยนะคะ ทุนราคาขายกำไรขาดทุนเท่าทุนนะคะ ทุนคืออะไร ทุนก็คือราคาสินค้าที่ซื้อมาค่ะ หรือว่าราคาซื้อ หรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการผลิตสินค้าและบริการค่ะ ราคาขายคือราคาสินค้าที่ขายไปค่ะ ถ้าราคาขายมากกว่าทุนเรียกว่ากำไรนะคะ ถ้าราคาขายน้อยกว่าทุนเรียกว่าขาดทุน ถ้าราคาขายเท่ากับทุนเรียกว่าเท่าทุนนะคะ ทีนี้ นะคะ ราคาขาย มากกว่าทุนเรียกว่ากำไร กำไรเนี่ยเวลาเราจะคิดก็คือนำ ราคาขาย ลบทุนนะคะ จะได้กำไรนะคะ ส่วนที่ขาดทุนก็คือนำทุน นะคะ ลบราคาขายค่ะ โอเคนะ มาอันถัดไปนะคะ ดูซิว่ากำไรหรือขาดทุนนะคะ น้องๆดูอันนี้คือรถของเล่นนะคะ ทุนเนี่ยซื้อมาที่ สามร้อยสามสิบสี่ บาท ขายได้ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้องๆคิดว่า ถ้าเกิดขายรถของเล่นนี้จะได้กำไรหรือขาดทุนคะ หรือว่าเท่าทุน คำตอบก็คือได้กำไรนั่นเองค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าราคาขายเนี่ย สูงกว่าถูกไหม สูงกว่า ทุนนั่นเอง ก็คือเราจะหาจาก สามร้อยเก้าสิบเก้า ลบ สามร้อยสามสิบสี่ หากำไรนะคะ เอามาลบกัน เก้าลบสี่ เหลือ ห้า ค่ะ เก้าลบสาม เหลือ หก นะคะ คำตอบก็คือกำไร หกสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ กำไร หกสิบห้า บาท โอเคนะ ทีนี้มาเรียนรู้เรื่องความหมายกันค่ะ เขาบอกว่ากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าทุน หนึ่งร้อย บาท ขายได้กำไร สามสิบ บาท หรือถ้าทุน หนึ่งร้อย บาท ขายไป หนึ่งร้อย บวก สามสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนั่นเอง นะคะ ขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าทุน หนึ่งร้อย บาท ขายขาดทุน สามสิบ บาทค่ะ หรือถ้าทุน หนึ่งร้อย บาท ขายไป หนึ่งร้อย ลบ สามสิบ ก็เลยเหลือ เจ็ดสิบ บาทค่ะ ถ้าเกิดทุนหนึ่งร้อยบาทขายไปเจ็ดสิบบาทเนี่ยแสดงว่าขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองโอเคนะเข้าใจเรื่องความหมายของมันนะคะน้องๆมาดูเขาบอกว่าข้อนี้เขาบอกว่าจงหาคำตอบค่ะแก้วตาซื้อรองเท้าราคาแปดร้อยห้าสิบบาทขายต่อให้ดวงใจขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแก้วตาขายรองเท้าขาดทุนเท่าใดและขายไปราคาเท่าใดข้อนี้เขาถามสองคำถามค่ะคำถามแรกคือขาดทุนเท่าใดนะคะเราก็มาเขียนเลยขาดทุน ขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบสี่ ส่วนด้วยหนึ่งร้อย คูณด้วย แปดร้อยห้าสิบ เท่ากับ อะไรสามารถตัดทอนกันได้คะ ศูนย์ตัดศูนย์ ใช้แม่สองตัดสอง เจ็ด สิบสี่ สอง ห้าสิบใช้แม่ห้าตัดนะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เศษสาม ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า นำสิบเจ็ด คูณเจ็ดค่ะ เจ็ด เจ็ด ได้สี่สิบเก้าใส่เก้าทดสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดและแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท นะคะขาดทุนไปหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ขายไปเท่าไหร่คะ ขายไป เราก็จะเอาราคาแปดร้อยห้าสิบนะคะ ลบกับหนึ่งร้อยสิบเก้า เท่ากับ เราขอโทษตรงนี้เนาะแปดร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยสิบเก้า ยืมห้ามาเหลือสี่ตรงนี้กลายเป็นสิบ สิบลบเก้าเหลือหนึ่งนะคะสี่ลบหนึ่งเหลือสาม แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดนะคะขายไปเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดบาท โอเคไหมเข้าใจนะคะน้องๆเป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับเรื่องบทประยุกต์นะคะไม่ยากเลยเนาะยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆนะคะพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ